มงคลชีวิตข้อที่ หก อตฺตสมฺมาปณิธิ จะ ความตั้งตนไว้ชอบ กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ความตั้งตนไว้ชอบเป็นปัจจัยที่จะก่อให้เกิดมงคล ความเจริญที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ตนหมายถึงอัตภาพทั้งสิ้น พร้อมทั้งจิตอันเป็นผู้บังคับการ อัตภาพมีหน้าที่เป็นผู้รับอารมณ์ทางประสาททั้งห้า แล้วส่งความรู้สึกเข้าไปถึงจิต ส่วนจิตมีหน้าที่เป็นผู้นึกคิดในอารมณ์นั้นๆ แล้ววินิจฉัยว่านั่นเป็นสุข นั่นเป็นทุกข์ แล้วนำอัตภาพให้รู้สึกตามด้วยสิ่งเหล่านี้ อีกส่วนหนึ่ง จิตได้อาศัยเจตสิก คืออารมณ์อันปรุงจิต นำให้น้อมนึกคิดไปในอารมณ์ต่างๆ แล้วบงการให้อวัยวะนั้นๆ ทำกิริยาวาจาต่างๆ ไปตามความประสงค์ของตน อัตภาพจึงเปรียบประดุจเป็นหุ่น ส่วนจิตประดุจเป็นคนเชิดชักสายใยให้กระดิกไปอย่างนั้น จิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ ความตั้งตนก็คือความตั้งจิต ถ้าจิตดีบริบูรณ์ด้วยคุณธรรม จะทำหรือจะพูดก็ล้วนเป็นสุจริต นำบุคคลให้ประสบสุข ถ้าจิตร้าย เพราะปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำ จะทำจะพูดก็เป็นทุจริต นำให้ถึงทุกข์ ฉะนั้นบุคคลผู้ปรารถนาความสุขความเจริญให้บังเกิดแก่ตน จึงควรตั้งตน คือตั้งจิตไว้ในทางที่ชอบ ทำอย่างไรจึงจะชื่อว่าตั้งตนไว้ชอบ พึงพิจารณาดูตนของตนเอง เมื่อเห็นว่าคุณธรรมอันใดยังบกพร่อง ก็พึงอบรมให้มีบริบูรณ์พูนผลขึ้น เมื่อเห็นว่าบาปธรรมอันใดยังมีอยู่ ก็พึงละให้หมดสิ้นไป ดังนี้ก็จะได้ชื่อว่าตั้งตนไว้ชอบประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่งก็คือ ประพฤติตนให้สมแก่ภูมิชั้นของตน ซึ่งเรียกว่า อัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักตนว่าเราโดยชาติ สกุล ยศศักดิ์ สมบัติ บริวาร ความรู้และคุณธรรม เพียงเท่านี้ เท่านี้ แล้วประพฤติตนให้สมควรแก่ที่เป็นอยู่อย่างไร ดังนี้ชื่อว่าตั้งตนไว้ชอบ สรุปได้ก็คือ พึงอบรมคุณธรรมให้มีบริบูรณ์ในตน และรู้จักประมาณตนในที่ทุกสถาน ไม่มีมานะอหังการ เพราะเหตุชาติ สกุล ยศศักดิ์ สมบัติ บริวาร ความรู้และคุณธรรมอันมีอยู่ในตน บุคคลผู้ตั้งตนไว้ชอบ แม้แต่เดิมจะมีพื้นเพอันด้อยมาก่อน ก็สามารถที่จะยกขึ้นสู่ฐานะอันสูงได้ เมื่อตนยังไม่มีศีล ก็ตั้งตนให้อยู่ในศีล เมื่อตนยังไม่มีศรัทธา ก็ตั้งตนให้อยู่ในศรัทธา เมื่อตนยังมีความตระหนี่ ก็ตั้งตนให้อยู่ในการบริจาค ด้วยเหตุแห่งการตั้งตนไว้ชอบดังกล่าว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสแสดงไว้ในมงคลสูตรอีกประการหนึ่ง ฉะนั้น ผู้ปรารถนาความเป็นมงคลให้เกิดแก่ตน พึงควรปฏิบัติตามในนี้เป็นลำดับไป